เมื่อวานไปจับกระเป๋าสีส้ม
อืม
ไม่ใช่ แกเป็นคนจับ แกเป็นคนจับแล้วทีนี้แก
ไปใส่มากความขึ้นเลยไปหมู่บ้านไปน้ำ
วันนี้เมื่อวานไปเซ็นทรัลมีคนแอบถ่ายใช่ไหม
เออโอเค เออแก้เคลียร์ข่าวก่อนเออไปใส่มาก
เคลียร์ข่าวก่อน เมื่อวานไปเซ็นทรัลมีคนแอบถ่าย คือเมื่อวานไม่ใช่อะไร ก็ขอบคุณที่พาไปทำธุระนะคะ แล้วก็เลยไปเซ็นทรัลไปกินข้าวนี่แหละ แล้วก็ไปทำธุระที่เซ็นทรัลด้วย อืม แล้วก็เลยมีคนแอบถ่าย ไปไปด้วยกันหลายคนนะ ไปด้วยกันหลายคน อืม แล้วก็เลยไปจับกระเป๋าสีส้มจับกระเป๋าสีส้มแล้ววันนี้ น่ารัก <laughs> น่ารักแล้วแล้วแล้วชอบไม่ชอบเหรอ ไม่หนูไม่ค่อยพายกระเป๋าสีส้มพี่มันมันจะเป็นอย่างมันมันเลือกสุดยากไหมเข้าใจปะ
อืม
เออ ก็ใช่สิหนูก็ไม่ชอบสีส้มเหมือนว่า <laughs> ทำไมจะต้องให้หนูชอบสีส้มด้วยก็ด้วยสิ
ต้องอยู่ในเน็ตก่อน
เออเบ๊ปากก็
มันบ่สุภาพปานใด
เออ ขอบคุณพี่สมใจนะคะ ชอบแอนบอยมากขอบคุณค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ดีใจที่ เอ บี Story ทำให้ทุกคนมีความสุข ซึ่งทุกๆอย่างมันก็ออกมาจากมาจากเราก่อน ออกถ้าเรามีความสุข เราแสดงออกไปหรือเราทำอะไรออกไปก็ มันก็จะดีค่ะ ทุกๆคน happy แล้วก็ทุกๆคนก็ ไม่คิดว่ามันจะแบบเกินดีเกินคาด ขนาดนี้ โอ้ยน่ารัก หกพันสองเลยได้สอบ